สวัสดีค่ะ วันนี้ไอก็พาทุกท่านเนี่ยมาอยู่ที่ทางบริษัทเอื้อเสรีนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูในตอนแรกว่าเที่ยวนี้เนี่ยมีของอะไรเข้ามาบ้างเนี่ยก็เดี๋ยวกลับไปดูคลิปก่อนหน้านั้นได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยไอว่าถ้าใครเนี่ยได้มีโอกาสมาเห็นที่โต๊ะนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกแบบร้องว้าวกันเลยค่ะ ก็วันนี้ไออยู่กับป๊าป๊าคุณเจมส์นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้เที่ยวนี้เนี่ยเรียกได้ว่า
สวัสดีครับ
ของ ระดับตำนาน
ทุกคนดูปกติผมไม่ค่อยได้ใส่ถุงมือนะ ปกติผมจับพวก
เออวันนี้คุณ
เอ่อสลับอะไร วันนี้ตื่นเต้นแบบใส่ถุงมือรอเลย ใส่ถุงมือรอเลย
วันนี้คุณเจมส์แบบ standby พร้อมมาก
เพราะว่า ของที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้นะครับ คือมันเป็นพูดง่ายๆว่าของระดับตำนานเอง แล้วก็ในรอบแบบว่าปีนี้ขึ้นปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วของบริษัทเอื้อเสรี มีประมูลมากี่ครั้งแล้วครับพดด้วงใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ
ก็ รวมๆแล้วก็ห้าหกเม็ด
ห้าหกเมตรเองนะครับ
ห้าห้าหกเม็ดนี่คือเม็ดใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะ
เม็ดใหญ่นะเม็ดเล็กไม่พูดถึง
ใช่ใช่ แต่ตัวตัวที่รู้สึกผมตื่นตาตื่นใจคือตัวนี้ผมเลย confirm กับคุณวิทูลเพราะตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่มันหลายปีก่อนนะเราไม่กล้าไปจับเพราะเรารู้ว่าเราแบบโหมันเม็ดหลายล้านอะไรเงี้ยนะครับ
โห เที่ยวเนี้ยมาถึงต้องสองเม็ดด้วยกันนะคะแล้วแบบในฐานเนี้ยความพิเศษมียังไงบ้างคะ
เม็ดนี้สวยมาก อืม ฐานพิเศษเนี่ยจริงๆแล้วคือ
อ๋อ
ต้องเริ่มที่ช่อลำเพยช่อลำเพยเนี่ยคนอยากจะรู้จักกันเยอะแต่จะเริ่มที่ตัวนี้ก่อนพดด้วงรัชกาลที่สี่ตัวนี้นะครับในวงการนักสะสมเนี่ยก็คุณวิทูล confirm ที่เห็นเลยเพราะว่าต้องไล่เพราะคุณวิทูลเนี่ยก็คืออยู่แบบตั้งแต่รุ่นเก่าไปจนปัจจุบันเนี่ยท่านบอกว่าแค่ สี่ห้า เมตรเท่านั้นเอง
เท่าที่รู้อยู่ในมือนักสะสมชัดเจนว่าอยู่ที่ไหนก็สี่เม็ดในมือ เอ่อนักสะสมเอกชนนะครับ
รวมเม็ดนี้หรือยังฮะ
อืม
รวมเม็ดนี้แล้ว
โอ
อื้ ม
ย
สี่เม็ด
สี่เมตรเท่านั้นนะครับ
หรือเต็มที่ก็ห้าเม็ด
อืมไม่เกินนี้เพราะว่า
อ๋อ
นะครับ
มันยังไม่มันถ้าเกิดมันมีมันมี record อยู่
นอกนั้นก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์หมด
ครับ
อืม
นะครับ
ปกติถ้าเกิดเราเราจะต้องแบบไปดูใกล้ๆเนี่ยก็คือเต็มที่ก็ได้ไปดูแค่ในพิพิธภัณฑ์ใช่ป่ะคะ
จะดูผ่านตู้
ดูผ่านตู้ดูผ่านตู้
ดูผ่านตู้ที่ที่อย่างที่วังนารายณ์อ่ะก็มี
มี
วันละลายก็มีหนึ่งเม็ดใช่
มีหนึ่งเม็ด
มีเม็ดหนึ่งใช่ปะเราเราอยู่ที่ไหนอีกอะคะพอที่แบบจากที่พ่อผ่านตาม
ก็ แบงค์ชาติก็ไม่น่าจะมีนะ
ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่มีนะ
นะ
ที่ที่เขา
อืม
ที่เขาก็ใจว่า
เข้าใจว่าไม่ไม่ไม่เห็นเออไม่มี
ก็ก็ เอ่อ จำไม่ได้แล้วครับมีไม่กี่ที่แล้ว
เอาว่าในรอบยี่สิบเอ็ดปี
นะ น้อยมากน้อยมากเพราะว่าเหรียญเนี้ยเอ่อเม็ดเนี้ยผลิตน้อยอยู่แล้ว
ลูกที่สองในงานประมูลและ
ลูกที่สอง
สวยที่สุด สวยกว่าลูกที่แล้วเพราะอันนี้มานี่โอ้โหภาพแบบว่าค่อนข้าง
สวย สวยจริง
อันนี้เงาแวว
ค่อนข้างสมบูรณ์มากเขาเขาเขาเดิมเดิมเขาเดิมเดิม
สวยมาก เดิมสภาพเดิมมากเดิมมาก
ซึ่งพดด้วงรุ่นนี้ต่างจากรุ่นรุ่นนี้ก็คือว่าอันนี้ใช้การตอก และการที่จะตอกได้ลึกคมขนาดนี้นะผมว่ามันไม่ใช่แบบว่าทำแล้วได้เลยมันต้องมีการเสียหายเยอะ
ต้องเสียหายเยอะ
คือสมัยก่อนเนี่ยกว่าแบบจะมาเป็นพดด้วงลูกหนึ่งอ่ะเขาจะมีอะไรอ่ะมีบล็อกมีอะไรใช่ไหมคะที่แบบเขาต้องเอาไป
อ่าต้องมีแม่แม่ตาครับตี
ไปใส่เป็นหลุมหลุมขึ้นมา
ใช่ อันนี้ก็ หนักแปดสิบบาทหนึ่งชั่ง หนึ่งพันสองร้อย สองกรัม
ครับ
นะครับตาม น้ำหนักคุณคุณเจมลองหน่อยไหม
โอ้โหเป็นบุญมือนะฮะเนี่ย
ต้องต้องต้องลอง
ต้องระวังนะครับโอ้โห
ระวังตก
เอาพูดง่ายๆว่า ไปซื้อนะซื้อของอ่ะ
ไอลืมเต็มส้มไว้ให้
เออต้อง
เออจริงๆต้องมีส้มด้วยนะ
โอ้แต่หนักหนักหนักมากแล้วงาน
ว่า
เทียบกับส้มเนี่ย
สมบูรณ์จริงๆ
แต่ก็เป็นเป็นหน่วยเงินที่สูงที่สุดของประเทศไทยในเวลานั้น
สมัยก่อนถ้าแบบ
หนึ่งชั่ง
หนึ่งช่างเนี่ยแปดสิบบาทเนี่ยก็ต้องแบบเป็น
มูลค่าโอ้โห
เหมือนตระกูลที่เป็นมหาเศรษฐีเลยป่ะคะ
อุ้ยชาวบ้านเขาไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ไม่ มหาเศรษฐีก็ไม่ได้นะอันนี้ให้
หนูหนู ให้เจ้า
ให้เฉพาะพญาติ
เจ้านายเจ้านายเจ้านายเท่านั้น
โห
เจ้านายเท่านั้นพญาติสนิท ข้างในนะครับ นะครับส่วนส่วน
เพราะว่าแบบเหมือนมูลค่าเงินสมัยนู้นมันก็ถือว่าแบบเยอะมากเลยใช่ป่ะคะ
ถ้าถ้ามองมองมุมนักสะสมและ investor ด้วยนะโอ้โห เม็ดนี้ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ถ้ามีโอกาสนะครับเริ่มราคาเบามากนะครับสองล้านห้าเมื่อเทียบกับใบนี้ลูกนี้นะครับถ้าถามว่าสองเม็ดนี้ คุณวิทู confirm หน่อยอันไหนหายากกว่ากัน
เม็ดนี้หายากกว่า
เม็ดนี้หายากกว่า
เม็ดนี้หายาก
เม็ดนี้ เม็ดนี้เริ่ม
เม็ดนี้เริ่มสองล้านห้า
สองล้านห้าเม็ดนี้เริ่ม
เม็ดนี้เริ่มเจ็ดล้านหก
โอ้นี่เป็นราคาผมเลยนะเนี่ยของนี่ราคาถูกมาก ผมจะบอกว่าถ้าใครยังไม่รู้วันนี้นะผมพูดชัดๆว่าเม็ดนี้นะครับมูลค่าเนี่ยตามความเป็นจริงนะครับในมือสะสมเนี่ยนะครับเม็ดนี้คือเม็ดที่สวยมากเม็ดหนึ่งแล้วก็เป็นเม็ดที่สี่ที่เจอนะครับสำหรับเม็ดนี้เนี่ย มันก็เจอแต่ผมว่าน่าจะเจอมากกว่านิดหน่อย
ก็มี officially ทางการทางการก็
officially
แปดเม็ด
ใช่
แต่ก็มีให้รับสั่งให้ผลิตเพิ่มมาเล็กน้อย
อืม
อ่าแต่ไม่ทราบ
ก็ไม่เยอะ
อืม
ก็ไม่น่าเยอะหรอกครับ
ก็หลังจากนั้นก็ไม่ไม่มีจำนวนว่าที่ผลิตเพิ่มเท่าไหร่แต่ไม่เยอะอยู่แล้ว
ใช่ ครับ
นะครับก็ อ่ะคุณเจมลองดูน้ำหนักข้างหน่อย
ทำไมอันนี้ถึงมีสามตาคะพอ
สามตา
อ่ะอย่างอย่างอ่ะอย่างนางอ่าเนี่ยลูกเนี่ยเขามีสองตา
พดด้วงพดพดด้วงปกติก็จะมีสองตาแหละ
สองตา
มีตาเนี่ยเนี่ยตาจากตาแผ่นดิน
นะตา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 จากแผ่นดินแล้วก็ตาราช
แล้วก็ตาราชการ
ราชการนะครับ
อ่า
อ๋อ
อันนี้ พดด้วงอันนี้เราเรียกว่าพดด้วง ช่อลำเพย
เนี่ยตรงนี้แหละที่บอกว่าช่อ
อัน
นะครับ
ลำเพย
ช่อลำเพยคือหมายถึงตาตรงนี้ใช่ไหมคะ
ก็ คือตราช่อลำเพยคือตา
อ่า
อ๋อ
ตาสัญลักษณ์ของ
สมเด็จพระเทพศิรินทร์
สมเด็จพระเทพศิรินทร์
อ๋อ
นะครับ
เด็กเทพศิรินทร์ต้องรู้ช่อลำเพยลูกแม่ลำเพยไง
อืม
ลูกแม่ลำเพย
อ๋อ
อ่านี่คือที่มาเพราะว่า
ต้องนะ นะครับ
ในยุคก่อนเนี่ยเขาถือว่าเมื่อไหร่อายุครบยี่สิบแปดชันษาเนี่ยต้องทำบุญใหญ่ มากๆเลยเพราะว่ามันเป็นเลขอาถรรพ์
อ๋อ
โรงเรียนเทพศิรินทร์เทพศิรินทร์เนี่ยสร้างเนื่องจากวาระนี้เลยเกี่ยวข้อง
วาระนี้เลยครับ
ใช่
อืม
สร้างพร้อมกันเลยครับ
อ่าสร้างพร้อมกัน
อ๋อ
สร้างพร้อมกันเลย
ต้นกำเนิดโรงเรียนเทพศิรินทร์มาพร้อมกับพดด้วงชุดนี้
มาเท่านี้นะอีกตราหนึ่งด้านหลังเป็นตาพระเกี้ยวตาของ
อืม
รัชกาลที่ห้า
รัชกาลที่ห้าใช่ไหม
องค์รัชกาลที่ห้าครับ
จุลมงกุฎ
จุลมงกุฎ
พระเกี้ยว
ส่วนด้านบนตราจักรก็คือตราของรัชกาลเออตราของแผ่นดินเรา
อืม
อ๋อ
จักรีนะครับอันนี้ก็หนึ่งช่างแปดสิบบาท
หนักมาก
มือสั่นไหมคะ
หนึ่งหนึ่งจุดสองกิโลกรัม
นี่อย่าลืมนะที่ผม
โลสอง เม็ดนี้เนี่ยนะ
นี่
เอา
เกือบแปดล้านนะ เม็ดนี้เกือบแปดล้านนะ
ครั้งสุดท้ายเราประมูลไปที่สยามพารากอนเซลห้าเอ็ด ก็เริ่มที่เจ็ดล้านหก
ครับ
เริ่มราคาที่เราจะเริ่มเนี่ย
อืมเริ่มเท่ากันเลย
แม้นั้นจบไปแปดล้านหก
ครับ
อ๋อ
นะครับ แต่ผมว่าเม็ดนี้สวยกว่า
อันนี้สวยกว่า
อ้าว
สวยกว่า
คนคนละเม็ดกันใช่ไหม
สวยกว่า คนละเม็ดคนละเม็ด
คนละเม็ดกันคนละเม็ดกัน
โห
คนละเม็ดคนละเม็ด
คน
สวย
รอบ
ละเม็ดกัน
กว่า
นู้นก็แสดงว่ามีเข้ามาแล้วรอบหนึ่งเคยเข้า
เข้ามาเคยเข้ามาแล้วสอง
อ่า
สามรอบ
อ๋อ สามรอบ
รอบนี้รอบที่สี่
อืม
สี่สี่เม็ดไม่ซ้ำกันเลย
อ๋อ
อืม
โห
เราก็เอื้อเสรีก็ได้โอกาสดีมาก
ถึงบอกถึงบอกไงโอกาสโอกาสถึงบอกว่าอืม
นะครับ โอเคแล้วก็
แล้วอย่างเม็ดอื่นๆนะคะมันก็เล็กลงมาหน่อย
วันนี้ลงมา
อันนี้กี่บาทอะคะ
ไล่ลงมาก็ อันนี้
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ถ้าถ้าถ้าแบบไอเป็นคนธรรมดาสมัยนู้นเนี่ยไอจะมีโอกาสได้ใช้ไหมคะต้องแบบประมาณระดับไหนอะไรอย่างเงี้ย
ธรรมดาขนาดไหน
เออ ก็ธรรมดา
อันนี้เป็นที่ระลึกไม่มีโอกาส circulate แน่นอนมันมันไม่อยู่ในมือคนชาวบ้านแน่นอนไม่มีไม่มีโอกาส
ไม่มีโอกาส เม็ดนี้ก็ ผลิตทางการก็สิบเจ็ดเม็ด เท่านั้น คาดว่าผลิตเพิ่มหลังก็คงไม่เยอะ
ครับ
อืม
นะครับ
ไม่ได้ออกมาใช้งานจริงใช่ไหมคะ
นะ อ่ะอันนี้เป็นเป็นเป็นที่ระลึก
ระลึกระลึกไม่มี
อ๋อ
ไม่ไม่ได้ออกใช้แต่สามารถไปใช้ได้
ไม่มีไม่มีใช้ไม่มีใช้ ใช้ได้ถูก
ไปเข้าพระคลังมหาสมบัติซึ่งที่อยู่วัดพระ
อืม
แลก
แก้วไปแลกเป็นเงินตามจำนวนเงิน
ใช่
นี้ออกมาได้ ไปแลกเป็นพดด้วงเล็กๆไปแลกเป็นเงิน
อ๋อ อ๋อเป็นเงินย่อยๆลงมาได้
เงินแบนย่อยๆออกมาได้ได้
อ๋อ
แต่ไปใช้
ใช้ข้างนอก
ใช้ข้างนอกคงไม่มีใครทอนนะ
<laughs> คงไม่มีใครรับ
ก็รับแต่ไม่ไม่มีเงินทอนได้อะ
<laughs> เพราะว่าเงินมันค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมคะ
นะ ใช่อันนี้สิบเจ็ดเม็ด ถัดลงไปก็ยี่สิบบาทอันนี้สี่สิบบาทนี้ยี่สิบบาท
ครับ
ยี่สิบบาท
อันนี้เริ่มเท่าไหร่นะครับยี่สิบบาท
อ่ะเดี๋ยวนะสี่สิบบาทเมื่อกี้เริ่มเริ่มหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ล้านห้าแสนอ่า
นะครับครั้งสุดท้ายที่เราประมูลไป มีเม็ดลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ก็ประมาณสักเซลล์หกสิบนะ
ครับ
สองครั้งที่แล้ว
อ๋อก็ไม่นานไม่นาน
เริ่มตอนนั้นเริ่มล้านหนึ่งจบไปสองล้านสาม
สองล้านกว่า พวกนี้มันไม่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 มีทางถูกอยู่แล้ว
สองล้านกว่า
นะงวด
มันมัน
งวดนี้เราเริ่มที่ล้านห้ากลางๆนะครับ
พดด้วงพดด้วงตำงาน
อืม
อันนี้เม็ดยี่สิบบาทก็
ครับ
ไซส์เล็กลงไปหน่อย ก็ จำนวนออกสี่สิบสองเม็ด
อืม
อืม
ทางการนะครับ
ไม่ถึงร้อยอ่ะแน่นอนอ่ะ
ก็เป็น ไม่ไม่ไม่ถึงอยู่แล้วครับไม่ถึงอยู่แล้ว
เออมันน้อยมากอะน้อยมาก
ก็สังเกตนะไอ้ช่อลำเพยเนี่ย ลงไปถึงสองบาทเนี่ยสังเกตดูจากภาพเนี่ย ชุดเนี้ย สีโทนเหมือนโทนเดียวกันหมดใกล้เคียงหมด
ใกล้เคียง อืม อืม
ซึ่งหาสภาพนี้ค่อนข้างยาก
ยากยาก
ยากมากแต่ครั้งนี้เรามานี่เราประมูลแยกหมดนะ
ถือว่าโชคดีพูดง่ายว่า
อ๋อนึกนึก
สิบบาท
ใครขาดชิ้นไหน
นึกว่าแบบยกไปทั้งรายการ
ใครที่
<laughs> ยกไปทั้งหมด
ถ้าอยากได้ อยากได้หมดก็คงต้องยกหลายครั้งหน่อย
ก็
อ่า
อันนี้เม็ดสิบบาท เม็ดสิบบาทก็จะออก จำนวนออกทางการก็เจ็ดสิบห้าเม็ดเพราะฉะนั้น
อืม
คุณก็เป็นหนึ่งในเจ็ดสิบห้าคนนะที่สามารถมีโอกาสได้รับ
ถ้า
กี่กี่แสนนะสิบบาท
ถ้าแบบใคร
สิบบาทเม็ดนี้เริ่มเบาๆสามแสนบาท
สามแสน สามแสน
อืม
นะครับ
เหมือนเที่ยวนี้ก็ ถ้าแบบใคร อยากจะแบบมีโอกาสเป็นเจ้าของเนี่ยก็มาครบทุกราคาเลยเนาะไอว่า
ใช่
ก็มีทุกอันนะฮะก็
คือสมัยก่อนเนี่ยนะครับเนี่ยเม็ดเม็ดสองบาทเม็ดตำเม็ดเนี่ย
ตำลึงสี่บาท
ตำลึงเนี่ย ก็เม็ดละสองสามแสนอยู่แล้วนะ
ถูกต้อง
เมื่อก่อนเนี่ยนะ
อ๋อ
สิบกว่าปีที่แล้วนี่สองสามแสนอยู่แล้วนะ
ใช่ราคามันไม่ค่อยขยับเพราะมัน
ราคามันมันมันหมุนเวียนน้อยมันไม่มีการซื้อขาย
มันมันไม่มีการซื้อขาย
อ๋อเพราะว่าที่ที่ก็คือจริงๆที่แบบเจออยู่ข้างนอกก็น้อยมากอยู่แล้ว
คือก็แพงมาตั้งแต่โอ้โห
น้อยมากพอเจอเจอปุ๊บมันอยู่ไม่นานมันก็มีคนรับ
เราไปดูต่อ
ไป ดูเออดูต่อนะ
อัน
สี่อย่างสี่บาทนี่
อันนี้ก็สี่บาทเท่ากันปะคะ
สี่บาทนี่ อันนี้สี่บาทอันนี้คือ รัชกาลที่สี่อันนี้คือออกใช้ปกติ
อืม
อ๋อ
อันนี้ อันนี้ชุดนี้ของรห้า
ระลึกระลึกพิเศษ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ชุด รสี่นี่ รุ่นนี้รุ่นเดียวกับแปดสิบบาทรุ่นนี้
อืมอืม
อ๋อ
นะครับอันนี้สี่บาทช่อลำเพยเนี่ยออกจำนวนออกร้อยสิบห้าเม็ด
ครับ
นะอันนี้เริ่มแสนห้า
อืมอืม
นะครับ
อ่ะมีทองคำด้วย
สอง สองบาทสองบาทเนี่ยเล็กสุดก็สองบาทช่อลำเพยสองร้อยห้าเม็ด นะอันนี้ก็จะเยอะหน่อยตลาดก็จะมีหมุนเวียนเม็ดนี้เป็นหลักเนี่ย
อืม
ใช่
สองร้อยห้าเม็ด
อืม
พอมีแต่ก็ไม่ได้ซื้อง่ายนะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่ามีเงินปุ๊บไอ้ยผมมีผมอยากได้สักเม็ด
ไม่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  มีแล้วก็จะไปหาไม่มี
อยากได้สักเม็ดแล้ว
ใช่
ก็
ถ้ามีตังค์ไม่ได้ซื้อได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ซื้อได้เลย
เริ่มราคาเริ่มก็หนึ่งแสนบาท
อืม
นะครับ ส่วนใน
แต่ถ้าบอกว่าผมมีสามแสนอาจจะหาหาได้เร็วหน่อย เม็ดสองบาทเนี่ย
สองบาทถ้าสวยกิ๊บๆจริงๆก็สามแสนก็ก็ฟิตๆนะ
ใช่ ครับ
อืม
นะครับส่วนในเม็ดเนี้ยเม็ดสี่บาทเนี่ยเอามาให้เทียบกันดูว่าสี่บาท
อ่า
นี่ต้องวางเทียบ
สี่บาท เท่ากับหนึ่งตำลึง
เราต้องวาง
ส่งส่งให้
ใช่
เทียบไหมคะ
ต่างกันนิดนึง
อันนี้นี่
อ่า
ตารัชกาลที่สี่นะก็ตาตาเดียวกับอันนี้
อ๋อต่างกันแค่ตา
อืม
เนี่ยกับเม็ดใหญ่เนี่ยนะจริงๆแล้วคือชุดชุดเดียวกัน
อ๋อ
ครับ
นะครับ นะครับอันนี้ก็มีออกจำนวนเยอะหน่อยนะเริ่มที่หกหมื่น ส่วนไฮไลท์อีกตัวก็คือเม็ดทองคำ
เม็ดนี้นี่อยู่ปกเลยใช่ไหมครับไฮไลท์ปก
เม็ดนี้อดีตเคยอยู่ปกเราที่เซลล์ที่ สิบเก้า
โอ้โห
เคย
เซลล์สิบ
เซลล์
เคย
เก้า
ที่สิบเก้าตอนนี้เซลล์หกสิบสามอ่ะ
สิบเก้าตอนนั้นมันปีอะไรอะพอ
เซลล์สิบเก้าแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องเปิดตำรากัน จำไม่ได้นะ
นี่นี่นี่เลย
เซลล์สิบเก้า
ห้าสอง
ห้าสอง
เนี่ยอยู่หน้าปกตัวนี้เลย
อื
อ๋อ
อ
ปศอะไร
อ๋อ
นี่ศูนย์เก้า
สองศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า
สองศูนย์ศูนย์เก้า
นี่สองศูนย์สองสาม
นะอยู่เม็ดเดียวกันเลย
อันนี้คือเม็ดเดียวกับหน้า
เม็ด
เม็ดนี้เลยเม็ด
ปกเหรอ
เดียวกันเลยเม็ดนี้
นี้เลย มันหายหายไปนาน
ตั้งแต่ประมูลไปไปอยู่ต่างประเทศเพิ่งกลับมาเนี่ย
อืมไปอยู่ที่ประเทศอะไรครับพอบอกแล้วฮะสวิต
เอ่ ออยู่อยู่แถวแถวยุโรป
อเมริกา โอ
อืม
เดี๋ยว
้ยแถวยุโรป
โหไปหลายปีมากเลยเนาะ
ไปไปเยอะไม่เปลี่ยนมือเลยกลับมาก็มาที่เดิม
อืม
สองศูนย์ห้านี่กี่ปีสิบสี่ปี
สิบสี่ป
หายไปสิบสี่ปี
ี
สิบสี่ปี
นะงวดนี้กลับมาก็เราก็เริ่ม
ถนอมให้อยู่ในเมืองไทยให้ได้
เริ่มเริ่มที่ล้านห้าก็ราคาเดิมๆ
จริงๆแล้ว ฝรั่งเขาก็สะสมพดด้วงไทยเป็นที่สะสมเป็นเป็นเหมือน
ผมก็สะสมอยู่แล้วนี่ฝรั่ง
เนาะ
อ่า
อินเตอร์นะพดด้วงไทยเนี่ยมันเป็นหนึ่งใน
สมัยสมัยนั้นสมัยนั้นล้านกว่าบาทนี่สู้กันก็ฝรั่งสู้กับฝรั่งนะไม่ได้มีคนไทยสู้นะ
เงินตรา เลอโอ้
คน
เพราะ
โห
ไทย
ว่าเหมือนฝรั่งเขาก็จะแบบมีความชอบที่จะแบบเก็บอะไรพวกเงินโบราณอะไร
เขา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 มีตำราเขาอยู่แล้ว
เขามีเขารู้เรื่องเขาเขารู้ว่า
เขามีตำราเขามี
อ๋อ
มันหายากแล้วมันน้อยแล้วมันเขาก็เล่นเขาเขาเขามี
อ่าอ่า
นะครับ
ข้อมูลเขามีข้อมูลลึก
นะ
เพราะวันนะวันนั้นนะที่ไอเห็นพ่อโพสต์เฟซบุ๊กอะหน้าปกอันนั้นอะ
เซลล์สิบเก้า อืม
เราที่พ่อบอกว่าเนี่ยกลับมาอีกแล้วอะบอกว่าไปไปเที่ยวตั้งหลายปีกว่าจะกลับมาเมืองไทยบอกวันนี้ก็กลับมาอีก
ก็กลับมา ก็ดีใจมากพอเห็นกลับมาไปเห็นเห็นหน้าคนซื้อนี่ดีใจมากเลย
ครับ
นะก็กลับมาเยี่ยมเรานี่เราดีใจมาก นะมาเซฮัลโหลเสร็จแถม
เขาอะ
หยิบเม็ดนี้ออกมาจากกระเป๋านี่ยิ่งดีใจใหญ่เลย
อือหือราคาเริ่มมาครับสิบ
ราคาเริ่ม
ราคาเริ่ม
สี่ปีผ่านไป
ตอนนี้
หนึ่งล้านห้าแสนบาท
โอ้ย
โอ้ยขยับมานิดเดียวเอง
ฝรั่งเวลาเขาเลิกแล้วเขาไม่ได้คิดมากอะไรเรื่องราคาก็
อืม
สิบสี่ปีผ่านไป
ธรรมชาติของมันไปเขาบอกว่า มันเป็นสมบัติไทยของไทยควรจะอยู่ที่เมืองไทย
หนึ่ง
อ่ะ
เขา
ในไฮไลท์จับตาเลย
แล้ว เราก็หวังว่าแบบเม็ดนี้เนี่ยจะอยู่ที่เมืองไทยต่อ
มี มีมีเพื่อน มีเพื่อนเขาหลายคนอยากขอเขาซื้อนะเขาบอกเขาไปซื้อที่เมืองไทยแล้วกัน
ขอซื้อเลยอะค่ะ
อ่า
เอามาซื้อเมืองไทย
เขาเขาเขารู้กันนะว่าคนนี้เขามีอยู่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวคลิปนี้ออกไป
แล้วบอกว่า
เดี๋ยวทุกคนรีบวิ่งมาดูเลย
ก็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 เป็นหนึ่งนะน้อยสองบาททองคำก็เจอไม่เกิน
ยากยาก
ห้าเม็ดแปดเม็ดนะ
หาหายากมาก
นะก็ต้องระวังของเลียนแบบในตลาดค่อนข้างเยอะนะนะ
โอ้เรียนแบบมีมานานมีสักยี่สิบถึงสิบปีแล้ว
นะ
อืม
นะอันนี้ก็อันนี้
แต่ก็ดูได้ถ้าคนเป็นนะครับมันมันมีการดู
แต่เหมือนแต่เหมือนถ้าแบบเอ่อรอบเนี้ยจะมีทองคำที่เป็นเม็ดอื่นๆอีกใช่ไหมคะพอที่เป็นแบบ
อ๋อดูได้ดูได้ครับ มีมีมีไซส์อื่น
เยอะ
เล็ก
หนึ่งบาทห้าสิบตังค์มีหมดนะ
เยอะเลย
ๆอ่ามีหลายไซส์
มีมีมีหลายหมดแต่มันไม่ไม่ได้เอามาโชว์
นี่ที่
อ่ะ
นะตอนนี้
เฉพาะนี้วันนี้นะครับรายการเนี่ยเฉพาะขั้นเทพขั้นธรรมดาที่คนชาวบ้านซื้อได้เนี่ยมีอีกเยอะเลยคุณมาดู
เดี๋ยว
อ่ะ
รายการเรามี
เดี๋ยวต้น
แบบ
เยอะจริง
ต้นเดือนมีนาหรืออะไรเนี่ยเว็บไซต์เราก็จะทยอยขึ้นรูปแล้วขึ้นอะไรก็ก็ชมกันก็
ๆอ่า
ก็ช่วงมีนาเนาะก็จะแบบเริ่มมีการอัปเดตขึ้นไปบนเว็บแล้วแล้วก็อ่าส่วนเรื่องแบบวันที่ดูของเนี่ยแบบเพื่อนๆทักมาบ่อยว่าแบบตกลงเนี่ยดูวันไหนเพราะส่วนใหญ่จะบอกแค่แบบวันประมูลเนาะ
ชมกันสนุกกัน ครับ อืมอ่า
ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบเก้ามีนา
วันพุธที่
วันพุธที่สิบเก้ามีนานะคะดูของวันแรกที่โรงแรมมนเทียนค่ะยี่สิบเก้า
ริเวอร์ไซด์
สามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วก็ดูได้ถึงวันเสาร์ถูกป่ะคะพ่อ
ถึงวันเสาร์
ใช่
อ่าถึงวันเสาร์ที่หนึ่งนะคะแล้วก็ประมูลเนี่ยวันที่หนึ่งกับสองเมษาโรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์ข้าวมันไก่อร่อยมากค่ะ
อ่า
<laughs> ข้าวมันไก่อร่อยมาก
พุธพฤหัสศุกร์เนี่ยถ้าดูไม่ทันบอกไว้เลยคุณต้องมาสองสามวันนะถ้าคุณอยากจะดูละเอียดนะดูแต่ละอย่างบอกไว้เลยว่ามันใช้เวลานะครับ
อ่า ใช่
ไป
แล้วก็ที่สำคัญถ้าใครมีเวลาหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยอยากจะตรวจสอบของก่อน บางครั้งอาจจะไม่สะดวกหรือผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยที่ไม่สะดวก อยากจะดูของก่อนวิเคราะห์ของก่อนใช้เวลาประเมินเนี่ย นัดได้โทรศัพท์มานัดนัดได้
อ่าโทรโทรศัพท์มานัดที่บริษัทได้เลยนะคะว่าอ่า
ใช่มาดูก่อนได้เลย
ไปดูดูภาพในเว็บก่อนว่าเราอยากดูชิ้นไหนแล้วเสร็จแล้วเราก็จดเลขรายการมา
อืมอืม ใช่
แล้วเดี๋ยวทางบริษัทเนี่ยจะได้จัดเตรียมสินค้าไว้ให้ดูนะคะเพื่อความรวดเร็ว
อืม ใช่แล้ว
อ่า อันนี้ ตอนแรกก็ พีคมากเลยพดด้วง
นะโอเค
<laughs> อ่า สำหรับตอนนี้อ่าต่อไปทันไหนดี
เอาต่อไปเป็น
ต่อไปขอเป็นนี่ก่อนแล้วกันเหรียญที่ระลึกแล้วกัน